แต่นะครับมิก
พี่เอิร์ทสบายดีไหมฮะ
อะไรนะฮะ
สบายดีไหมฮะ
สบายดีครับแล้วมิก สบายดีไหม
สบายดีครับผมยินดีจะทำแกร้องกับฉันสิ พี่เอิร์ธร้องได้บ้างดีกว่า
เอาเพลงอะไรครับ
อ่า เอาเพลงพี่เอิร์ธอะ
อ่ะคุณจำ ชื่อเพลงอะไรฮะ
เพราะสายตาฉันมันโกหกไม่เป็น
อ่า
อ่า
เออเก่งแล้ว
ใช่อย่างแฟนมีตอย่างเงี้ยแล้วพี่เอิร์ธล่ะครับมีการเตรียมตัวยังไงบ้างฮะช่วงนี้
ทำไมฮะ
พี่เอิร์ธ
จ๋า
แล้วช่วงนี้เป็นไงบ้างครับยุ่งหรือเปล่า
จ๋าว่ะ จ๋าว่ะ โอเคเดี๋ยว
จ๋าว่าซ่าน
ได้แล้ว
ของมิกเหรอคือช่วงนี้ถ้าว่างก็จะร้องเอ้ยจะร้องก็จะฟังเพลงครับ
ครับ
พี่เอิร์ทพี่เอิร์ธ
ว่าไง
คือมิกอะร้องเพลงไปแล้วพี่เอิร์ธร้องเพลงบ้างได้ไหม
จริงเหรอ แล้วขอเปลี่ยนฟิลเตอร์ก่อนได้ปะ
พี่เอิร์ธ
อืม
พี่เอิร์ธเคยกินฝีมือน้องมิกไหม พี่เอิร์ธคุยไปก่อนนะขอชิมอะไรหน่อย
พิมพ์อะไรฮะ มีทักทายชาวต่างเอ้ย
พิมพ์ชื่อคอนเสิร์ตเราไง
โอเค
พี่เอิร์ธคุยกับเขาเลยครับ
อ้าว
แล้วเป็นไงบ้างครับช่วงนี้งานเยอะไหม
เอาคุณไม่รู้เลยมา
งานเดี่ยวก็มีเปล่า
<laughs> มี น้องมิกครับเราจะน้องมิกว่ะ อ่า <laughs> เราจะมีชื่อด้อมกันไหมฮะ
ว้าว เราจะมีชื่อด้อมกันไหมให้พี่เอิร์ธพูดดีกว่า
อ่า ตอนนี้เหรอ ตอนนี้ยังไม่มีเลย อืม มิกว่าไง
ไม่รู้
<laughs>
<laughs> อย่า เออ
ร้องด้วยกันไม่ได้มันดีเลย
ได้
ไม่ได้ <laughs> มันดีเลย
โอเค เออแขกไปโดนอะไรมา
ทุกคนแต่อย่าลืม แขนเหรอครับ
อืม
ตรงนี้เหรอ
อืม
คุณถามผมเหรอ
เอา
คุณไม่รู้เหรอ
ไม่รู้ฉันทำเหรอ
ใช่
เฮ้ยจริงเหรอ
เจ <laughs> ไม่รู้อ่ะไม่โดนตอนไหนไม่รู้อ่ะ
ไปโดนเหรอ อืม
อืม ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หาย
หายไวๆ ไม่แน่ใจเลยครับพี่เอิร์ธมี iPad ปะ
มี iPad ไหม
ดูให้หน่อย
โอเค
พี่เอิร์ธทานข้าวยัง
ทานข้าวยังทานแล้วครับ มีกะ
ยังครับ
ทำไมไม่กินอ่ะ
ช่วงนี้ทำงานหนักมากเลย
อืม
เรียนหนักมากเลย
เรียนหนักมากก็ต้องพักผ่อนเยอะๆเดี๋ยว่ภูมิตกนะฮะ
ใช
ได้ข่าวว่าเราอ่อนแอ
แต่ว่า แต่ว่าอยากโดนเลี้ยงข้าวจังเลย
อะไรนะ
อยากโดนเลี้ยงข้าวจังเลย
พี่บอยครับเดี๋ยวพี่ถ้าพี่วะเดี๋ยวฉันโทรหาพี่บอยให้เขาเลี้ยงข้าว
ฉันเลี้ยงแกบ่อยแล้ว
หนูหนูอะ
สลับกันเลี้ยง
ให้พูดใหม่ว่าใครเลี้ยง
แก เหรอโอเคใครมา
ใช่ ใช่เคยครับ
พี่เอิร์ธครับดูให้หน่อยว่าเราไลฟ์กันมากี่นาทีแล้วตรงคำว่าไลฟ์
ดูยังไงอะ
ตรงมันจะมีไอตัวที่เขียนคำว่าไลฟ์กดอยู่แล้วมันจะบอกเวลา
ดีดีดีเดี๋ยวถ้ามีโอกาส ไอ้ไงสมมติพี่เป็นผู้กำกับใช่ป่ะแล้วมีเป็นคนเขียน
พี่เอิร์ธดูในแพดใช่
ฮะ
ดูในแพดเหรอ
ไม่ได้ดูฮะทำไมอ่ะ
เปล่าเหมือนดูในไหนสักที่หนึ่ง
อืมไม่ได้ดูดูคอมเมนต์อยู่ครับ
มา
ไอ้อะ อ๋อรับเด็กมา
ใช่
อ๋อ
แล้วพี่เอิร์ธ
ก็ต้องให้เป็นเรื่องของอนาคตนะมิก
ใช่ก็ต้องให้เป็นเรื่องของอนาคต
ใช่
แล้วพี่เอิร์ธอะตอน30อยากจะทำอะไร
ตอนนี้อีก3 ปีเองนะ